สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดให้มันแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตรงกระดิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกับเจ้าตัว Mido MULTIFORT CHRONOMETER นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หลังจากที่ผมเคยพรีวิวไปแล้วนะครับ รอบนี้ก็อยากจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูเลย ใครที่กำลังตามหานาฬิกาลุคสปอร์ตแบบแนวแนวหรูหน่อยนะ แล้วก็ครบเครื่องตัวพ่อจริงๆเนี่ย ผมอยากให้ดูคลิปนี้เลยเพราะว่า โคตรดีจริงๆนะครับ อันนี้ผมชอบด้วย แล้วก็หลายๆอย่างลงตัวสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ตัวกล่อง Mido ก็เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันเลย ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกก็ ก็ ก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูเยอะๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างของกล่อง Mido นี้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันก่อน ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดของตัวนาฬิการองลงมาเลยนะครับ ก็คือพวกคู่มือใบรับประกัน แล้วก็การการันตีต่างๆนะครับ ของตัวนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สามเข็ม แล้วก็แบบโครโนกราฟใช้เล่มเดียวกัน แล้วก็จะมีใบรับประกันให้นะครับ สอง ปี และที่สำคัญมันจะมีอีกก็คือว่าด้านล่างของเขาเนี่ย เนื่องจากตัวนี้เป็นโครโนมิเตอร์นะครับผม การรับประกันของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ปีนะครับ เราจะได้ใบโครโนมิเตอร์ แล้วก็ใบการันตีว่าเครื่องนี้เป็นโครโนมิเตอร์ โครโนมิเตอร์หมายถึงอย่างไร หมายถึงว่า นาฬิกาเนี่ยมันก็เป็นขับเคลื่อนด้วยจากสายใยนี่แหละ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะคลาดเคลื่อนเนี่ยน้อยกว่านาฬิการะดับอัตโนมัติทั่วไปเกือบเกือบสองเท่าเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราใส่นาฬิกาอัตโนมัติเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะคลาดเคลื่อนประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นใบการันตีของของทาง โครโนมิเตอร์นะครับ นี่นะครับก็เป็น เป็นตัวการันตีอีกหนึ่งปีนะครับ add เข้าไปหนึ่งปีเข้าไปอีกนะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับว่าเออมันแน่นอนจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว serial อะไรต่างๆที่เดี๋ยวผมก็จะบอกว่ามันจะดึงมาแปะตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู แล้วก็ตัวด้านหน้านี้ก็จะได้รับการรับรองแล้วว่าแบบจากองค์กรเกี่ยวกับการวัดความเที่ยงตรงของนาฬิกานะครับผมก็ได้รับการมัดเป็นเป็นมาตรฐานทั่วโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป็นโครโนมิเตอร์เขาก็จะได้มีตัว ซี โอ เอส ซี เนี่ย การันตีให้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ Mido ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ถูกการรับรอง แล้วก็โดยเฉพาะเครื่องรุ่นนี้นะครับผมอ่าก็จะมีให้ทั้งหมดเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดกล่องก่อน ตัวนี้จะเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นถุงเป็นผ้านะครับ เพื่อกันแบบว่ากันรอยนะ นี่นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวกล่องนาฬิกาของเขาแล้วนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะตัวกล่องของเขาเนี่ยด้านหลังก็เป็นกำมะหยี่นะครับ สวยงามนะครับ กล่องเรียบหรูมากนะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะ พอเปิดมาเราก็จะเจอตัวนาฬิกาอยู่ในกล่องแล้วนะครับ นี่คือสวยมากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับผม อ่า ก็โดยส่วนใหญ่แล้วนาฬิกาของทาง Mido เนี่ยเวลาเป็นเรือนสายเหล็กมาเมื่อไหร่เนี่ยเวลาการใส่หมอนของเขาเนี่ยจะใส่มาได้ค่อนข้างที่พอดีจะไม่ขาดไม่เกินเลยนะ อันนี้ก็คือถูกใจเหมือนกันนะครับ คือเขาทำมาพอดีเลย อันนี้คือตัวหน้าตาของเจ้ารุ่นที่เรากำลังจะดูนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่า เอ็ม ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะราคาป้ายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ราคาประมาณครึ่งแสนนะครับ เกือบเกือบครึ่งแสน แล้วก็จะมีป้ายเจ้าตัว Certify ตัว Chronometer มาเรียบร้อย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ซึ่งเราจะเอาไปแปะตรงกระดาษที่ผมบอกก็คือตรงนี้ นะครับ มันจะดึงออกมาได้แล้วมันจะมามันจะมาแปะตรงนี้ นะครับ เรือนใครเรือนมันนะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ส่วนป้ายนี้เราจะไปแปะบนป้ายราคา อ่า ไม่ใช่ป้ายราคา อ่า ในส่วนของใบรับประกันนะครับ บางร้านก็จะใช้วิธีการเขียนเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่าลืมขอตัวแท็กนี้ไปด้วยนะ อ่ะ เรามาดูในรายละเอียดของตัวเรือนกันก่อนนะครับ ใครที่คุ้นเคยกับ MULTIFORT อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นนาฬิกาสายสปอร์ตที่ก้ำกึ่งลุยนะครับ มันไม่เชิงที่จะเป็นนาฬิกาดำน้ำแบบลุยจัดๆนะครับ แบบว่าลูมิไบต์ชัดๆ หรือว่าตัวเรือนหนาๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ทำตัวเรือนออกมาในระดับที่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อยู่ในก้ำกึ่งระหว่างตัวคลาสสิกกับตัวดำน้ำนะครับ อยู่กลางๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะของเจ้าตัว MULTIFORT MULTIFORT ก็แบ่งออกมาหลายแบบ หลายสไตล์มาก อย่างตัวนี้จะออกสปอร์ตหน่อยนึงนะครับ ส่วนก็จะมีพวกวินเทจ Patrimony หรือว่าในรุ่นอื่นๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างที่ทำออกมาลักษณะสปอร์ตในเชิงที่แบบว่าเน้นภาพลักษณ์ความหรูหรานิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเรือนกันก่อนนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยนะครับ นี่นะครับวัดกันเลย ตัวนี้นะครับ ตัวเรือนของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ความหนาของเขาเนี่ย จะอยู่แค่ สิบสอง มิลเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ สิบสอง นิดๆนะครับ หูสายของเจ้าเรือนนี้นะครับ นี่นะครับ หูสายของเขาจะอยู่เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับ เจ้ารุ่นนี้ที่หูสาย ยี่สิบสอง เราก็จะสามารถดีไซน์ใส่สายหนัง ใส่สายยาง ใส่สายอะไรได้อย่างหลากหลายมากๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้หูสายถึงหูสายนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ สี่สิบเจ็ด เกือบเกือบสี่ อ๋อ ไม่ใช่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นิดๆนะครับ สี่สิบแปด นิดๆนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักของเขาก็อยู่ในระดับ ปานกลางนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับ หนักจนเกินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับตัวจุดเด่นของเขานะครับของเรือนนี้นะครับจะอยู่ที่ตัวหน้าตาของเขาที่ออกหรูหรานิดนึงแล้วก็มีความรู้สึกเป็นเป็นสปอร์ตนิดหน่อยนะครับอย่างตัวหน้าปัดที่มีทำลายออกมาเป็นการทำเฉดให้มันให้มันสู้แสงนิดหน่อยนะครับเป็นการออกแบบหน้าปัดแบบใหม่นะครับคล้ายๆตัว Power Reserve เลยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น chronometer มาด้วยนะครับเข็มเขิมลักษณะเป็น stainless steel หมดเลยนะครับแล้วก็ทำมาให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมตัดขอบค่อนข้างค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เราจะเห็นมีด้านบนเนี่ยจะเห็น Super-LumiNova หรือว่าตำแหน่ง lume ต่างๆเนี่ยแปะไว้ด้วยนะครับเราจะไปดูในตอนกลางคืนกันนะครับท้ายคลิปส่วนตัว chapter ring ต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาให้มีเป็นขีดนะครับเน้นความสปอร์ตนะครับแล้วก็แถบวัดก็เป็นขีดเป็นขีดหมดนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยหรือว่าตำแหน่ง ค่าฟอนต์ต่างๆเนี่ยให้ความรู้สึกที่เรียบเรียบหรูๆหน่อยนะครับแล้วก็หน้าปัดเนี่ยแสดงถึงความที่มันเป็นสปอร์ตนะครับสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินแบบว่าสีน้ำเงินเข้มนะครับ ค่อนข้างสวยมาก นะครับ สวยมากสวยมากเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นนาฬิกาฝาเกลียวนะครับตัวนี้จะเป็นการโชว์เครื่องกลไกทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น caliber แปดสิบนะครับแล้วก็จะเป็น chronometer ด้วยนะครับการสำรองพลังงานของตัวนี้ก็อยู่ที่แปดสิบชั่วโมงนะครับตัวนี้ฝาหลังสวยมากแล้วนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับตัวจักรกรอกที่ว่าเนี่ยเป็น เอส ไอ ด้วยนะครับก็ทำมาจากซิลิคอนก็ใครที่คุ้นเคยในแบรนด์ Tissot หรือว่า Tissot ที่เราเรียกกันเนี่ยก็จะพวกซิลิเซียมนะครับอันเดียวกันนะครับเป็นเทคโนโลยีเดียวกันที่ยืดอายุการใช้งานของจักรกรอกให้นานกว่าเดิมแล้วก็ทนทานมากกว่าเดิมนะครับอย่างปกติเนี่ยเราใส่นาฬิกาเนี่ยอย่างอย่างเช่นเราใช้งานทั่วไปนะครับสิบปีสิบห้าปีนะครับนาฬิกาเดินปกติแต่ก็จะเริ่มเริ่มเพี้ยนนิดหน่อยแต่พอมาอยู่ในซิลิเซียมหรืออยู่ใน เอส ไอ ของเจ้า ทาง Mido เนี่ยก็ยืดอายุการใช้งานก็อาจจะเดินคลาดเคลื่อนน้อยลงนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานแล้วก็วิธีการใช้งานของคนใส่ด้วยนะครับถ้าไม่ลุยจนเกินไปนะครับก็จะอยู่ได้ยาวนานมากนะครับโดยไม่ต้องมาปรับตั้งอะไรเยอะนะก็ทนทานต่อสนามแม่เหล็กมากยิ่งขึ้นนะครับก็อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีดีมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่รู้ว่าราคาเนี่ยอันนี้คือราคาป้ายยังไม่รวมส่วนลดนะผมว่ามันเป็นหนึ่งเรือนนาฬิกาที่ top top แบบ top function เลยนะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเรือน chronometer นะครับหรือว่าจะเป็นขนาดของเขาแล้วก็ตัวการสำรองพลังงานในแบรนด์สวิตการประกันที่สามปีผมว่าราคา สามหมื่น เนี่ยปลายๆเนี่ยประมาณนี้นะส่วนลดแล้วนะผมว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่น่าใส่มากน่าใส่ทุกวันมากนะเป็นลูกแบบใส่ทุกวันได้เลยนะครับรุ่นพวกนี้นะ ใครที่ชอบความวินเทจนิดนึงอะผมเอาไปเปลี่ยนสายเป็นหนังน้ำตาลเนี่ยผมว่าได้ได้ความวินเทจมาเลยนะตัวนี้ ปรับลุคได้ง่ายนะครับตัวนี้บานพับก็จะเป็นบานพับ แบบบีบนะครับ เป็นแบบปีกผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับ ในสไตล์ของพวก MULTIFORT แล้วก็พวก Baron Series นะครับ ตัวสายก็จะเป็นลักษณะเป็นสายแบบเต้าหู้นะครับ เป็น oyster นะครับ ก็ขัดขัดแบบไม่เงานะครับ ให้ลุคที่ไม่ดูหรูหราเด่นจนเกินไปนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือให้ลุคความแบบเรียบๆนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็น everyday look นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังของสายตัวนี้ก็ทำออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับ ผมว่างานเขาเนียบมากนะครับ เนียบจริงๆ ก็ถ้าเราดูตัวบานพับหรือว่าเจ้าตัวสลักของของทาง MULTIFORT นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะในในหลาย ๆ รุ่นเลยนะ ก็มันจะมีเจ้าตัวข้อใหญ่เนี่ยสองข้อ ข้อเล็กหนึ่งข้อนะครับ แล้วก็ข้อใหญ่สองข้อนะครับ ข้อเล็กหนึ่งข้อนะครับ ที่มันสามารถตัดได้เนี่ยนะครับ เนี่ยสองข้อหนึ่งข้อเหมือนกันหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถไปวัดข้อแขนได้ แล้วก็เอาข้อใหญ่ข้อเล็กเนี่ยเราสามารถเลือกเอาออกได้เลยนะครับ เป็นขันสกรูนะครับ แต่สกรูของเขาเนี่ยจะแต้ม Loctite มานิดหน่อยนะครับ ปลาย Loctite นิดหน่อย เวลาเราขันตัวหูสายเนี่ย ถ้าทำเองเนี่ยผมแนะนำว่าต้องหาไขควงดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็กดนิดนึงใช้แรงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมี Loctite มาหน่อยนึง ถ้าเกิดมันมันไม่มีมาเนี่ยมันก็จะรูดง่ายๆนะครับ ก็ระวังนิดนึงในการที่จะขันเองนะ ต้องระวังนิดนึงเผื่อหลายหลายครั้งมากๆเลยที่ที่เราทำเองเนาะ แล้วก็ตัวตัวไอตัวเนี่ยครับ ตรงหัวมันเนี่ย ตรงสกรูเนี่ยที่ขันเนี่ยมันรูดนะครับ หมายถึงว่าทำเองหมายถึงทำเองที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดทำร้านก็สบายใจได้เลยนะ หรือว่าจะตัดที่ผมเงี้ยก็สบายเลยนะครับ ก็คือเอาไปใส่ได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาวุ่นวายเกี่ยวกับการตัดละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Lumibrite หรือว่า Super หรือว่าในตอนกลางคืนของเจ้าตัว MULTIFORT ตัวนี้กันนะครับ ก็บอกได้เลยว่าชัดเจนมากนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนนะครับ ตัวนี้ชอบส่วนตัวเลยก็คือว่ามีทุกตำแหน่งเลย สีก็ออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ตามสไตล์แบบสปอร์ตนะครับของทางแบรนด์สวิตก็จะประมาณนี้lume ตำแหน่งต่างๆ ชัดเจนนะครับ แต่เข็มวินาทีนี้เราจะไม่เห็นอยู่ละนะครับ ก็จะมีเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็ตำแหน่งต่างๆ ชัดเจนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ทั้งรุกทั้งรับแบบว่าใส่ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะใส่ลุยนิดหน่อยนะครับ หรือว่าจะใส่ออกงานก็ได้ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ก็ประมาณอเนกประสงค์เลยนะครับ ใครกำลังตามหานาฬิกาแบรนด์สวิตแบบใส่ทุกวันอยากใส่คุ้มๆใช้คุ้มๆเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์มากนะครับอ่าก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไม่คอมเมนต์ก็สามารถ คิว อาร์ Code มาตรงนี้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ